เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หนูเอวีวาย <laughs> ฟังทันกันไหมพูดเร็วไปเปล่า ก็วันนี้กิจกรรมใหม่ชุดใหม่มาอีกแล้วครับ ชุดอะไรกันครับเนี่ย ผมขาวมาเลย แล้วก็มีใส่หมวกชาวร็อก เป็นชุดหนังมีพวกหนามๆประดับทั่วตัวเลยนะครับ นี่ถ้าหมวกทรงสูงกว่านี้อีกนิดนึงนี่ผมนึกว่าโวขาด โวขาด อาร์ โอ วี ทรงผมคล้ายมาก ถ้าขี่ม้าอีกสักตัวหนึ่งนี่ผมว่าใช่เลยนะเนี่ย กิจกรรมใหม่ Rockstar โลกซาตาน เล่นยังไงครับเนี่ย เป็นวงล้อหมุนหมุนหมุนหนึ่งครั้ง ยี่สิบ เพชร สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร พิเศษหนึ่งครั้ง ห้าสิบ เพชร แล้วก็มีของรางวัลเป็นแจ็คพอต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วยนะครับ ไหนมาลองเล่นกันหน่อยสิ ผมจะหมุนแบบ สิบ ครั้งเลยละกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับ จัดมาครับ ป้าบแรก อ๋อ เข็มมันก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ไปหยุดที่ช่องไหนก็จะได้ของรางวัลช่องนั้น อืม ของรางวัลใหญ่สุดจะเป็นชุดของตัวผู้ชายอันนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นแจ็คพอต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วย ได้แต่เกลือนะ สิบ รอบแรก โอเค เดี๋ยวผมก็จะหมุนยาวไปเลยแล้วกันนะครับ เออ แล้วไอพิเศษหนึ่งครั้งนี่อะไรครับเนี่ย ห้าสิบ เพชร อ๋อ พิเศษหนึ่งครั้งนี่ถ้าเกิดเรากดเนี่ยมันจะได้ของแค่ชิ้นเดียว เนี่ย ไม่คุ้มเลยนะ ไอพิเศษหนึ่งครั้งเนี่ย ห้าสิบ เพชรได้อันเดียว โอ้ได้เก้าสิบเก้า เพชร ผมว่ากดแบบสิบครั้งน่าจะ น่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับ เนี่ย พิเศษหนึ่งครั้ง ห้าสิบ เพชรได้ตั๋วใบหนึ่งอย่างเงี้ย ตั๋วตาล่าสังหาร เนี่ย ได้สกินปืนอย่างเงี้ย ไม่ค่อยคุ้มเลย โอเค ผมจะกลับมาที่ สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร ป๊าบ โอ้ ผ้าปิดปาก น่าจะมีแล้วแหละอันเนี้ย ป๊าบ โอ้โห อุ้ยได้ เก้าสิบเก้า เพชร กับตั๋วล้วนๆ คุ้มไหมครับเนี่ย ป๊าบ โอ้ ตั๋วล้วนๆ ป๊าบ เก้าสิบเก้า เพชร กับผ้าปิดปาก จริงๆวันนี้ผมอยากได้แค่ชุดผู้ชายนะ โอ้ เข็มปิด โอ้ คูปองแลกเปลี่ยนปืน เก้าสิบเก้า เพชรมาอีกแล้ว เก้าสิบเก้า เพชรออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ มาอีกแล้ว อุ้ยออกแทบทุกรอบเลย เก้าสิบเก้า เพชร ผมว่าเขาน่าจะตั้งค่าให้ออกง่ายแหละ แต่ว่าชุดนี้ก็ไม่มาสักที โอ้ ตัวบุฟเฟ่มารัวๆ โอ้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นี่กดไปหลายรอบแล้วยังไม่มาอีกเหรอ สองพัน เพชรแล้วนะ โอ้ ตั๋วสุ่มปืนกับตั๋วบุฟเฟ่ บ้าไปแล้ว โอ้โห เค็มปิด ว้าว ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เฮ้ย เก้าเก้าเก้า เพชรมันออกอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้พวกตั๋วแลกเปลี่ยนปืน เฮ้ย แจ็คพอตออกเหมือนกันนะ คุณผู้ชม แต่นี่ผมหมดไป เอ่อ พันกว่าเพชรแล้วนะครับ ยังไม่ได้ชุดตัวผู้ชายเลย ป๊าบ ตั๋วบุฟเฟ่ เฮ้ย แจ็คพอตมาอีกแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอ่ะ คุณผู้ชม เริ่มได้ทุนคืนแล้วนะเนี่ย หุ้ย ออกสองรอบติดเลยนะ ทำเป็นเล่นไป แต่ว่าเพชรผมก็ตอนนี้เสียไปประมาณเกือบพันแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่ หมื่นหกพัน ตอนนี้ หมื่นห้าพันสามร้อย ก็เสียไปประมาณ เจ็ดร้อย เพชรละ ชุดผู้ชายยังไม่ออก อีกสักรอบสิ ว้าว รอบนี้ได้ เก้าสิบเก้า เพชร สองอันติดเลยอะ ป้าบ โอ้ย เก้าสิบเก้า เพชรมาอีกแล้ว เฮ้ย กิจกรรมนี้เพชรออกรัวเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่กำไรนะครับ ก็ยังขาดทุนอยู่ โอ้ย ชุดผู้ชายยังไม่มาอีกเหรอ ได้ เก้าสิบเก้า เพชรอีกแล้ว เฮ้ย เพชรออกถี่มาก อ่า มาแล้ว สุดยอดไปเลย คุณได้รับชุดตัวผู้ชาย โอเค โดนไปกี่เพชรครับเนี่ย ตอนแรกมีอยู่ หมื่นหกพัน ตอนนี้เหลือ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็น่าจะโดนไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรอะ ชุดนี้ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับ ถึงเพชรมันจะออกเยอะของรางวัลแจ็คพอตออก แต่ว่าก็โดนไป หนึ่งพัน เพชรอยู่ดีนะ ชุดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ คุณผู้ชม ก็ซ่อนหมวกซ่อนเกราะทั่วไป คือดูธรรมดามากอะ่ะ มันเป็นชุดที่มาคู่กับชุดตัวผู้หญิงที่แจกฟรีคราวที่แล้วนะครับ ชุดผู้หญิงแจกฟรีส่วนชุดผู้ชายเนี่ยต้องสุ่ม นะครับ ก็คุณผู้ชมไม่ต้องสุ่มหรอก ผมสุ่มให้ดูแล้วนะฮะ พันเพชร <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันในโหมดคนคลั่งนะครับ เป็นโหมดพิเศษที่กลับมาให้เล่นอีกแล้ว รอบนี้เปิดประมาณ สามสี่ วันนะ ใครรออยู่ก็รีบๆเลยนะฮะ เป็นโหมดที่ผมชอบมากเลย เพราะว่าเวลาเรายิงแล้วแปลงร่างเนี่ยมันจะวิ่งไวและกระโดดสูงมาก และที่สำคัญเลยคือเราจะมองเห็นศัตรูในแผนที่ด้วยนะ เป็นจุดสีแดงๆ ไอเนี่ยแหละชอบสุด เฮ้ย ปัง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  ปัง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  หัวแตก เป็นไงล่ะ โดนฟาร์มาสเข้าไปปืนที่ถูกลืม ปืนที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นกันเท่าไหร่ ข้างบนบ้านมีคน มีคนแน่ๆ สองคน ปรบ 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 ใช้แกตลิงยิงสวน อุ้ย มาดิ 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 เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ แปลงร่างแล้วไม่กลัวเลือดเยอะกว่า มาดิ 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 ต้นเกมถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างได้เนี่ย ต้องรีบวิ่งหาคนเลยนะครับ อยากแปลงร่างไวๆก็ต้องคิวให้ได้สักคนหนึ่งอะ เนี่ย ตอนนี้เอฟเฟกต์ออร่านี่มาเต็มเลย แล้วคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย หายเฉยปล่อยไปก่อน กระสุนผมหมดด้วย เอส เอ็ม จี เหลืออยู่ห้าลูก แล้วเพื่อนผมทำไม ลงกันไกลจังเลยครับเนี่ย นั่นไง ปรบ โธ่เพื่อน ถ้านายลงกับเรานายก็รอดแล้วเนี่ย กระโดดยิงหัวเราอะ ออกมาดี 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 ช่วยไม่ทันน่ะ ยิงเพื่อนผมทำไม ยิงเพื่อนผม ยิงเพื่อนผมเหรอ ยิงเพื่อนผมเหรอ หัวแตก อุ้ย เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน ย่ออะไร ย่ออะไร ยิงขนาดนี้แล้วจะย่ออะไรฮะ ยิงเสร็จทำไมย่อ อุ้ยมาอีกแล้วอะ ทำไมเยอะจังเลยครับเนี่ย ถอยตั้งหลักก่อนนะ เก่งไม่กลัว กลัวเยอะ ไหนนะ อ๋อ นู่นนู่นนู่น ตรงต้นไม้ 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 เพื่อนในตัวเมื่อกี้แน่เลย ทำเป็นมาย่งมาย่อ ยิงแล้วย่อ ชาร์จเลยจังหวะนี้ ผมชาร์จเลย ยิงนกเหรอเรา ว้าว เอ เค เอามานี่เลยจ้า ปรับ ปรับ เจ็บนะ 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 หมดนี้ยิงแรงนะครับ ดอกละสี่ห้า ปรับปับปับ เอา ล้มซะแล้ว อุ้ย ดอกหกสิบ แรงจัดจ้าด เอ เค มังกร ซ้ำทิ้งไปก่อน อย่าได้ผุดได้เกิด เฮ้ย ปัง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  ล่วง แรงจัดครับ นัดละหกสิบ ป เอ เค มังกรนี่เอามาเล่นในด่านกลางคืน เอฟเฟกต์คือชัดมากอะ แสงสีฟ้าเห็นอย่างชัดเลย ว่าแต่เมืองพีคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเขาตามจุดผมมาแน่ๆเลย เพราะตอนนี้ผมล่างสุดยอดแล้ว ถ้าเป็นลูฟี่ก็เกียร์สี่อะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นคนหนึ่งนะ ไปไหนแล้วล่ะ อุ๊ย นี่ เอาหัวเราอะ หืม เอาหัวเราอะ เลือดสี่ร้อยนะ เฮ้ย ตรงนู้น สองคน หุ้ย ล่วงอย่างว่องอะ ดอกละห้าห้า สี่นัดสองร้อยกว่า อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับพี่ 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 พี่ครับ ผมล้อเล่นครับพี่ พี่ก็มาเยอะเกินไปนะบางทีอ่ะ ถอยก่อน ไม่อยากเสี่ยง ลืมใส่ไฮยาโตะมาด้วย ถ้าใส่ไฮยาโตะมาจะยิงแรงมาก เดี๋ยวขอผมเติมเลือดก่อนนะครับพี่ พี่อยู่ข้างล่างไปก่อน เมื่อกี้ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ เลือดไม่เต็มนะ ถ้าเขาแบบยิงหันมาหาผมสองกระบอกเนี่ย ผมอาจจะล่วงได้นะ มีจุดแดงกำลังมาหาผมด้วย นี่ไง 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 ไอ้นี่ก็เกียร์สี่ มาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เอาเบอร์สี่ เบอร์สี่ไม่รู้ไปล้มตรงไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ไกลเกิน เฮ้ย อุ้ย ไม่ล้ม เฮ้ย อย่าลาดนะ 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 เอาหัวเราอะ เอาหัว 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 ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ มาดิ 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 โดนตอดไปเจ็บดิ อุ้ยอุ้ยขึ้นไม่ได้ดีกว่า ลืมไปปิดไว้ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หายไวมาก บ้านรู้มีตัวหนึ่งนะ บ้านรู้จุดแดง เอาดิ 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 อุ้ย หลังเข้า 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 ไอตัวเมื่อกี้มันย้อนกลับมาฮะ คุณผู้ชม ไม่จบไง จะวัดใช่ปะ ถ้าวัดก็อย่าลืมเอาไม้บรรทัดมา ไปไหนละ อ๋อ นุ่นกระโดดอยู่ตรงบ้านฟาร์ม มา โดดมา โดดอย่างนี้ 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 ไอวอลเหรอ ชาร์จดิครับ รออะไร ปังปัง อ่า เอาไง เอาไง ปังปัง ฮาล่วงฮะกลางอากาศ ฮาล่วงฮะเป็นแมงเม่าเลย เนี่ยมันมีจุดแดงขึ้นแบบนี้ คือมันดีมากๆเลย มันประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยนะ เหมาะสำหรับคนรีบ ในแรงน่าจะมีแบบนี้มั้ง ไอวอลเหรอ เจาะดีครับ เจาะดีครับ โอ้ สองอันไม่ไหวอ่ะ เอ เค อันนี้มันเจาะไอวอลไวก็จริง แต่ว่ามันไวกว่าเดิมแค่นัดเดียวนะครับ ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า ดอกละหกสิบ แรงเวอร์ น่าจะดอกละร้อยไปเลยนะ <laughs> ถ้า เอ เค ดอกละร้อยก็เลิกเล่นอ่ะ อุ้ยมี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วย เอามานี่ นายพกของอันตรายแบบนี้ไว้กับตัวได้ไง เดี๋ยวเราเล่นเอง เราจะออกปฏิบัติการตามล่าหาคนจุดแดง จุดแดงนี่ก็คือคนที่ร่างสุดยอด ถ้าไม่อยากให้ขึ้นจุดแดงนี่ก็ต้องนั่งนิ่งๆให้พลังมันลดลงนะครับ ทรงพล สวัสดีทรงพล สองคนสุดท้ายครับ จุดอยู่ในโรงงาน ชุดนี้เอามาใส่เล่นกับปีกดำก็เท่อยู่นะ ขวัญใจชาวล็อก มารีบปิดเกมกันดีกว่า รีบปิดเกม รีบไปกินข้าว หิวข้าวมาก ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยเนี่ย เฮ้ย โดดมาทำไม โอ้โดดอย่างหงลงอย่างหมา ลูกซองหรือจะสู้ เอ็ม เจ็ดเก้า อุ๊ย เพื่อนเขาอยู่นู่น เพื่อนเขาอยู่ในโรงงาน เอาละผมจะยังไม่ซ้ำ ผมจะส่งคนสุดท้ายไปด้วย เอ็ม เจ็ดเก้า อ้าว ไม่โดน ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย เสียงอยู่ข้างบน เสียงอยู่ข้างบน หรือว่าเขาไปอ้อมขึ้นทางบันไดเหล็กฝั่งนู้นแน่ๆเลย น่าอยู่ข้างบนหัวผมนี่แหละ เอาล่ะนายมาดึงเพื่อนซะเถอะ ไม่งั้นเพื่อนนายตายนะ เพื่อนตายนะถ้าไม่ดึงอ่ะ เหมือนจะไม่มาเว้ย ไม่ดึงเว้ย ไม่ดึงตายนะ ยังไงนายก็ต้องมายิงกับเราอยู่ดี จ้าเอ๋ ไปไหนแล้วล่ะ จ้าเอ๋ เอ้า เอ้า เพื่อนตายเลยโตโน่ โธ่ โตโน่ไม่น่าเลย ดาราดังด้วยนะโตโน่ โอ้ย เดี๋ยว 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 มาตอนไหน มาดี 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 แลกกันเปล่าคนละนัด มาแล้ว อุ้ย มาใกล้ มันเอาจริงเว้ยคนนี้ เอาจริงเหรอ <laughs> ชื่ออะไรวาย วายร้าย วายร้ายหรือวายร้าย ก็ประมาณนี้ครับ ชุดใหม่พันเพชรนะ ก็คุณผู้ชมไม่ต้องสุ่มนะฮะ ผมสุ่มเองนักเลงพอ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some.